สวัสดีค่ะ ดารารุ่นใหญ่ยืนยันแล้ว หลังโดนโยงยืมเงินบุ๋มปนัดดาไม่ยอมคืนเงิน จากกรณีก่อนหน้านี้ทางด้านพิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาได้เผยกลางรายการพร้อมยกมือไหว้ หลังถูกรุ่นพี่ในวงการบันเทิงยืมเงินกว่าครึ่งแสนและใบ้ว่าเป็นรุ่นพี่ที่มีมง พร้อมชาวเน็ตโยงไปที่เอ้ชุติมาล่าสุดเจ้าตัวออกมาเคลียร์และปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ใช่เธออย่างแน่นอน โดยเอ้เผยว่าหลังเห็นข่าวได้ส่งข้อความหาบุ๋มทันที เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง พร้อมยอมรับว่าข่าวนี้ทำให้เสียชื่อเสียง และได้เก็บหลักฐานคอมเมนต์ที่โยงชื่อเธอไว้แล้ว โดยส่วนใหญ่เป็นบัญชีอวตาร หากไม่หยุดพิมพ์หรือลบข้อความ เธอจะดำเนินการฟ้องร้องทันที เธอยอมรับว่าเคยยืมเงินเพื่อนเวลาลำบาก แต่ทุกครั้งคืนครบถ้วนยอมรับว่าดาราไม่ใช่ถังขยะ ขอให้ทุกคนตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนกล่าวหาใคร เพราะเรื่องนี้สร้างความเสียหายอย่างมาก ไม่ใช่คุณเอนะคะ ขอบคุณ New NTH ค่ะ